อู้ เอ้ามันเป็นปืนนี่หว่า เออว่ะ น่าสนใจ เออท่านผู้ชมถ้าใครชอบก็ลองมาหาดูกัน อันนี้เป็นปืนไข่นะ Easter egg Hunt สองพันยี่สิบห้า ใน Brookhaven เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าระดับ Extreme นี้มันจะหาไข่ยังไงนะท่านผู้ชมนะ มันหาอันนี้ผมเป็นแด้บันแรกรถหรือเปล่า ระดับที่แบบหายากที่สุดนะท่านผู้ชม แต่เขาบอกว่ามันจะไม่มีในทะเลนะ มันจะมีทุกที่ใน map นี้นะ อืม ประมาณนี้คิดว่าเท่าที่อ่านดูเขาบอกแนะนำให้ใช้ถุงนอนกับบันได แล้วก็หาไว้เลยแล้วกัน ถุงนอนอยู่ไหนวะ แล้วก็บันได เออสองอย่างนี่นะ โอเค ใครอยากได้ของฟรีหรือรถฟรีก็ฝากกดไลค์หน่อย ส่วนใครได้ก่อนผมก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันไม่มีในกระเป๋านะว่าโชว์ว่ามันได้อะไรนะท่านผู้ชมในเนี่ย เอ้าระดับ Extreme หายี่ห้า เอ้าสามห้ากำลังดีใจเลยมันชอบขึ้นเลขผิดบางบางทีนะสามสิบห้าเลยเหรอเนี่ยโอ้ my god ฉันรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อ แต่ไม่เป็นไรเราก็ต้องหา เพื่อของที่เราอยากได้แล้วก็เพื่อคนดูที่จะต้องหาตามเรา โอเค มาท่องโลกกว้างกันเลยท่านผู้ชม อยู่ทุกที่ยกเว้นทะเลเวรกรรมแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยมันดูบ้านร้างนี่ก่อนเลย จะดูไปมั่วนะท่านผู้ชมนะอืมจะพยายามแบบหาให้เร็วที่สุดนะ มีปะบ้านร้าง บ้านร้างมีเว้ยหนึ่งละ อืมโอเค มีหรือไม่ ตรงไหนมีอีก อันนี้เร็วไม่ทันใจผมขอใช้รถแล้วกัน เอิมเอิมมีหรือเปล่าแถวนี้ โอ้ my god โอ้ my god มีหรือไม่ มีหรือไม่ ไม่เหมือนตรงแผงโซลาร์เซลล์มันแบบแบบนี่ไง เจอแล้วเจอแล้วฟองที่ซองแล้ว เออ มีทุกที่ยกเว้นทะเล ทะเลใจ มาแล้วขี่รถหาต่อ โอ้ my โอ้ my แต่มันจะเจอท่านผู้ชมผมเจออยู่ daycare ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออสถานที่รับเลี้ยงเด็กนี่มันจะเข้าไปนี่ แล้วก็เจอ สาม อีกตั้งสามสิบสองโอ้ มาท่องโลกกว้างกันเราหาไปเรื่อยนะ มันต้องได้สิวะใช่ไหม มันต้องได้แล้วจังหวะนี้ใช่ไหม เราต้องได้เป็นของเราแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นรถหรือเป็นอะไรนะน่าจะเป็นรถ ถ้าเป็นรถผมว่าน่าจะเป็นแบบรถบัสไข่อย่างเงี้ย รถยาวๆอย่างเงี้ยใช่ไหมรถที่แบบ กว้างใหญ่ไพศาลอะไรก็ว่ากันไป มีหรือไม่ มีปะมันจะเห็นแบบแบบอะไรเจอละอันที่สี่ โอ้โหก็จะเจอ อ่ะ สีเราสีเรา ลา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 อยู่ไหนนาอยู่ไหนนา นี่ไปชมเหมือนผมเดินเล่นแล้วผมมาเจออยู่ตรงนี้จุดเกิดว่ะ อันนี้ลงไปเอายังไงงั้นหรอลงมาตรงสถานีดาวเทาก็ได้ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย กดตรง Downtown Station นะท่านผู้ชม กดแล้วก็วิ่งทะลุเข้าไปตรงนี้ อืม แล้วก็เดินตรงไป อันนี้มันอยู่โซนนี้ เออ นี่ห้าแล้วถ้าใครอยากขึ้นรีบๆก็ warp ขึ้นก็ได้ เออ อยู่จุดไหนก็ warp ไปเลย ผมหาจุดขาลากแล้วตอนนี้ ไม่รู้จะไปไหนแล้วท่านผู้ชม แต่ผมรู้สึกว่าความลับเรือตรงเนี้ย มันเข้ายังไง มันจะมีตรงเนี้ย ตรงใต้เรือดิท่านผู้ชม แต่ก่อนมันจะบั๊กตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันจะยุบลงไป มันยุบลงไปไหม นี่ไง เดินมาตรงนี้ นี่นี่เห็นไหม มันจะเขียนว่า Wolf Pack was here เออ ทะลุเรือนะ เดี๋ยวว่าเป็นจุดที่ยี่สิบแปดอืม เข้าก็เข้าแบบผมจำได้ไหม ทำไมชิ้นนี้มันมีวิธีการอะไรมากมายวะ โดดขึ้นไปแล้วก็ลงล่องตรงนี้เห็นไหม ลงเออ ลงก็หาทางลงเอาก็มุดไปตามที่ผมบอกเมื่อกี้แหละ เออเออผมจำได้มันจะขึ้นจากเรือแล้วมันจะมีตรงนี้ท่านผู้ชม มันจะชอบมีแบบ นี่เนี่ย เอ้ยมีจริงๆตรงนี้ตรงล่องๆแถวเนี้ยเจ็ดแล้ว โอเคตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ดูภูมิทัศน์เออแล้วกัน แถวป้ายโฆษณามีป่าวะ ป้ายโฆษณา เฮ้ยมันจะเจออยู่นู่น ป้ายโฆษณาอันดำๆนู่นท่านผู้ชม โอ้โห เห็นระยะไกลฉันตาดี ใช่ป่าวะ นี่นี่ บนนี่บนนี่เลย บนนี่เลย เย้ นี่แปดแล้ว ต่อไปชิ้นที่เก้า warp มาจุดที่ยี่สิบเก้านะท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมงง เอาใหม่ warp มาจุดยี่สิบแปดก็ได้ ทางนี้ง่ายกว่า แล้วก็เข้ามาทางน้ำตกท่านผู้ชม แล้วก็จะเจอกับน้ำตกตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เดินเข้ามา เดินเข้าเสร็จก็เดินไปต่อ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  เดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็มันจะเป็นถ้ำนะผู้ชม จำความลับถ้ำได้ไหมนี่ ถ้ำก็จะเปิด เปิดช้าจังวะนี่ ตรงถ้ำเปิดมันก็จะเจอไข่ เออ วาร์ปออกก็ได้ เออ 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 อยู่ไหน ว่ามันจุดที่สามสิบสามอยู่แถวนี้มีหรือไม่ โอ้อยู่นี่ท่านผู้ชม วาร์ปไปจุดสามสาม นี่ท่านผู้ชมเห็นปะโอ้โหอยู่ตรงนี้ เออ หรือบนออโต้มอนะท่านผู้ชม บนหลังคาออโต้มอ นี่ แถวๆนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลยเมื่อกี้ โอ้โห แต่ละที่ นี่ยังไม่รวมความลับนะ เพราะกันมันอยู่ความลับก็มีอีกนะ ผมว่านะ อยู่ใน downtown มีหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ สถานีรถไฟ เออ ตรงจุดเกิดนะ มีหรือไม่ มันเคยไปซ่อน มีปะฮัลโหล ไม่มี เฮ้ยอยู่ตรงคนขับมีปะเออ เจอละสิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วฉันได้สิบเอ็ดแล้ว อีกแบบเยอะเลย อยู่ตรงไหนอีกเอ่ย โอ้ my god โอ้ my god เออ ตรงความลับตรงนี้ผมลองมาดูเล่นดิท่านผู้ชมปะนี่นี่ตรงนี้ นี่เปิดขึ้น ลงไปแล้วก็ คลิกตรงหลอดไฟเนี่ยใช่ไหมมันจะเป็นห้องลับ นั่นเจอจริงๆว่ะ เออว่ะเออว่ะเอาผม warp มาเล่นจุดที่ยี่สิบสี่ท่านผู้ชมผมเจอแล้วนี่ไง อยู่บนป้ายโฆษณานี่ไงเจอแล้วจะครึ่งทางแล้วเว้ย ป้ายโฆษณานี่นะ สิบสาม ไปเดินเล่นบนภูเขาตรงนู้นดีป่าวะท่านผู้ชมวะเผื่อแบบเจอทีเด็ด ผมจะขึ้นมาภูเขาตรงนี้นะท่านผู้ชมเผื่อเจอเว้ย โอ้ไม่จะครึ่งทางแล้วจะครึ่งทางแล้วฉันต้องได้แล้วว่าวันนี้รถฉันโอ้ไม่ก็ต้องได้แล้วต้องได้แล้ว นี่ไงมีตรงนี้ ตรงนี้นะตรงโดรนท่านผู้ชมนี่เราสามารถขี่โดรนตรงนี้ได้ขอนอกเรื่องไงไปส่งฉันอยู่ข้างหน้าหน่อยดิไปไหนก็ได้ เอ้าเราสามารถวาร์ปขี่โดรนได้แบบนี้ด้วยเหรอ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย อยู่แถวโบสถ์เรามีปะวะ ไม่ได้ดูเลยเอ้ยมันจะเห็นแบบแบบนี้ไงเจอแล้ว เก็บไป โดดเออ สิบห้าแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวผมโดดมาเจอตรงนี้ สิบเจ็ดสิบหก นี่นี่ตรงตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันแถวออโตมอเออวะ อยู่ไหนอีกหานานเกินไปแล้วแต่ก็อยากได้อยู่ดี บนหลังคาโรงพยาบาลมีวะ บันไดปีนขึ้นไป แล้วก็ขึ้นไปต่อท่านผู้ชม มีปะวะแถวซอกหลังคาอย่างเงี้ย มันชอบมีนะเผื่อมันมีอ้าวผมเจอตรงนี้ตรงซอกหลังคาตรงกลางเลยท่านผู้ชมเข้าไปไงวะ ย่อตัวละครเลยเปล่า ย่อเล็กๆแล้ว ย่อก็เข้าไม่ได้นะจะถุงนอน วาง อ้าวเฮ้ยมันเข้าไง เข้าไงเข้าไงนี่ไงเอาถุงนอนวาง โอ้ ทำไมมันรีดมันเอาไว้ตรงยากจังวะ ถ้าผู้เล่นใหม่ไม่รู้จักแบบการย่อตัวละครนี่เรียบร้อยเลยนะผมว่า เออ หัวเป็นแบบลึกลับมากเลย ไอ้ท่านผู้ชมว่าเป็นจุดที่สามสิบสองนะผมจะพามาดูตรงนี้ โกดังเก็บฟาง นั่นมี <laughs> โอ้โหทำไมมัน อืม บันไดบันไดวาง เก็บไป เออกระโดดขึ้นไป สิบแปดแล้ว เออท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาวาไปตรงนี้เว้ยช่องว่างจุดที่ยี่สิบสามมันจะอยู่แถวจุดที่ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่นะนี่มันจะเป็นร่องแบบร่องความลับมาท่านผู้ชมผมพาดูอยู่ เคยพาดูอยู่แต่ก่อน นี่เคยพาดูที่ลับในตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้นะดิดูดูดูใครแบบงงดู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 โอเคแล้วเราก็เดินตรงเข้าไปมีหรือเปล่า ไม่มีว่ะ เอาแต่เจอตรงทางออกเป็นกัน นี่นี่ตรงทางออกเลยท่านผู้ชมตรงนี้ตรงนี้ ดูดิดูดินี่ไง เออว่ะเออเราลองไปดูในที่ลับธนาคารดิท่านผู้ชมใน Brookhaven Bank มีเปล่าวะอย่างแรกให้เราก่อนจะเราลงลิฟต์หยิบบัตรเขียวก่อน หยิบไม่ได้ดิผมหยับบันไดอยู่เมื่อกี้เอาเย่เย่เย่ ไม่ใช่บัตรเขียวดิบัตรขาวใช่ไหม บัตรขาวลงลิฟต์ นี่แล้วก็เสียบเสียบแล้วก็อันตรงนี้มาเสียบเสียบตรงนี้ แล้วก็ลงมาด้านล่างแล้วก็ใช้บัตรเสียบเสียบต่อ นั่นไงเจอละ <laughs> ที่อื่นมีปะวะไม่รู้ กระโดดเป็นอ้าวว่าจะกระโดดเป็นเอาบีโอ้โหสัญญาณเตือนดังเลยทำตัวละครเป็นตัวเล็กดิ วิธีเข้าตรงนั้นก็คือเราต้องผ่านเลเซอร์ โดดโดด โดด โดด แล้วก็นี่ โดดเข้าไป <laughs> วาร์ปออกนี้ไม่น่ามีอีกแล้วมั้ง หรือยังไงวะไม่รู้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผม มาดูตรงหลุมสุสานดีกว่าว่ามันมีหรือเปล่าวะ มันจะมีอันหนึ่งนะที่เราจะไต่แล้วยุบลงไปเลย ปุ๊บอันนี้ปะนี่ไงเจอแล้ว นี่นะ อันกลางอันกลางนะผู้ชมมันกลางกลางนี้มันจะยุบปุ๊บลงไปแล้วมันก็จะเก็บเห็นไหมไข่ ยี่สิบเอ็ดแล้วยี่สิบเอ็ดแล้ว มาดูทาวน์เฮาส์อีกรอบป่ะวะตรงนี้มันน่าจะมีแถวความลับ เราขึ้นมาจากทาวน์เฮาส์นะผู้ชมมันจะเป็นแปดเหลี่ยมไม่ใช่ดิคือ หกเหลี่ยม แล้วก็กดปุ่มเขียว ตรงนี้ก็จะเปิดให้เราไต่บันไดขึ้นไป แล้วก็นี่เขาจะเอ้ามี <laughs> โอเค ไปหาในต่อดีเราโอเคโอเค มาหาในห้างเออตรงความลับตรงนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวในโรงหนังนี่นะ ให้เราถุงนอนมาวางเว้ยวางตรงแถวๆหน้าหน้าจอฉาย จอโปรเจคเตอร์แล้วเรานอนปั๊บก็กระโดดออกจากถุงนอนนี่เจอเว้ย ยี่สิบสาม ให้สถานีตำรวจแวบๆว่า บันไดวางเลย วางที่ยี่สิบสี่แล้ว นี่ตรงนี้เก็บไปแล้วนี่เข้ามาในเข้ามาในปล่องตรงนี้นะ เออ มันจะเห็นที่สถานีตำรวจท่านผู้ชมอีกแล้วด้านบน แนะนำให้ขึ้นบันไดไปดีกว่า <laughs> ง่ายดี อืม ขึ้นบันไดแล้วก็ขึ้นไปอีก เออแล้วก็มาเหยียบตรงนี้ขึ้นมาเออ นี่โอ้โหโคตรสูง เออว่ะแต่มองเห็นง่ายนะอีกสิบเท่านั้นมาดูโรงเรียนนี่มีปะวะ ฮะโหลมีหรือไม่ ชั้นสองก็ได้ เอ้าห้องน้ำห้องน้ำผู้ชายนะผู้ชม ห้องน้ำผู้ชายชั้นสอง นี่เดินมาเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เอากระโดดเข้าไงวะ เออกระโดดเก็บไปเลย ห้องน้ำผู้ชายชั้นสอง คือแล้วตรงห้องเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะมีห้องลับที่หนึ่งนะผู้ชม ผมจำได้ว่าตอนคริสต์มาสมันเอามาซ่อนไว้ นี่นะ ไซเอนนะท่านผู้ชมนะเผื่อมันมีในห้องวิทยาศาสตร์ นี่ มีเฉยเห็นแหละ หวานเจี๊ยบ ปุ๊บปั๊บนอนเข้ามาถุงนอนแล้วก็นี่ไง เออ โอ้ไม่มีที่ไหนอีกหรอนี่ผมจะพาไปดูห้องซอมบี้นะเอเจนซี่ซอมบี้อะไรของเรา อีกไม่กี่ชิ้นแล้วก็จะได้แล้ว มีไหม นี่ตรงนี้มีตรงซอมบี้ มีซอมบี้อยู่ด้วย มาดูตรงสนามบินอีกดิ ในเครื่องบินเลยท่านผู้ชมเรายังไม่ได้ไปดูเลยใช่ไหมเอาเข้าตรงนี้ไม่ได้ต้องเข้าทางนี้ กระโดดไม่ติดเมื่อกี้ เออโอเคเข้าไปตรงสนามบินเลยนะเออเข้าไปในเครื่องบินมีหรือเปล่า เอ้ามาเจอตรงคนขับ เออว่ะเก็บไป ยี่สิบเก้าละ อีกหกลูกหกฟอง ตรงนี้มีปะวะตรง เอ้ยแผ่นดินไหวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงใกล้ๆห้องเอ็กซเรย์นะผู้ชม นี่ แล้วก็เข้าไปตรงนี้ เนี่ยมีจริงๆด้วยมันซ่อนไว้นี่ แถวความลับเออถ้าใครอยากหาแล้วก็ลองกระโดดเข้ามา เออทุกคนก็อยากหาอยู่แล้วแหละคือใช่ไหมบางคนอาจจะขี้เกียจหาก็ไม่เป็นไร แต่ก็ถ้าอยากได้ก็จัดไปอีกห้าฟอง ตรงจุดลับแถวนี้มีปะวะ เฮ้ยแต่เหมือนจะเห็นแบบๆอยู่ตรงแควัดท่านผู้ชมที่ล้างรถอัตโนมัติ กระโดดเอาเลยเออสามเอ็ดแล้ว ใกล้จะครบแล้วพามาดูความลับตรงนี้ แน่แน่อยู่ตรงนี้ นี่ไงเก็บไปเลยสามสอง ตรงนี้นะเออตรงใกล้ๆแบบฟู้ดมาร์ทอืม เออผมยังไม่ได้มาหาตรงนี้เลยว่ะท่านผู้ชม นี่เนี่ยตรงช่องตรงจุด spawn บ้านจุดที่สามสิบเท่าไหร่วะ สามสองหรือเปล่าหรือสามสี่วะ มันจะเป็นโพรงไว้นี่เป็นเหมือนอุโมงค์เออมีปะวะ เดินเข้าไป ไม่เห็นเลย เดินเข้าไปในช่องเล็กๆมันดินี่ไงมีเก็บไปสามสิบสาม ในช่องเล็กๆตรงนี้นะท่านผู้ชมเห็นปะมันจะเป็นช่องเล็กๆเออไว้ใช้มาส่องดู นี่มันจะเป็นช่องเล็กๆเนี่ยเห็นไหมตรงนี้เออที่ผมพามาเนี่ยเออประมาณนี้ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่ามันจะมีอยู่บนนูนหรือเปล่านู่นบนนู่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 นมันจะเห็นแวบๆใช่ไหมวะ ไม่รู้ลองขึ้นไปดูก่อน น่าจะใช่ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป นี่ไงโอ้โหเจอแล้ว อีกฟองหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ยท่านผู้ชมผมเห็นละอยู่ท้ายเครื่องบินเวรกรรมเจอละโอเค เก็บไป อู้เอ้ามันเป็นปืนนี่หว่าเออว่า เป็นปืนฉีดน้ำใช่ไหมนี่ไง นี่ไงปืน มันปืนจะยิงลูกบอลได้นะผู้ชม เออมันปืนยิง อ่ะปืนยิงไข่ดาวนี่มันไปยิงปั่นคนได้มันเหมือนอารมณ์เหมือนของเติมเลยเนี่ยดูดิปืนอันเนี้ย เออว่ะน่าสนใจเออท่านผู้ชมถ้าใครชอบก็ลองมาหาดูกันอันนี้เป็นปืนไข่นะสามสิบห้าชิ้น ยิงได้แบบกี่นัดปะเนี่ย ไข่เต็มพื้น เออมาท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมนี่ก็ขอจบคลิปนี้นะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมถ้าใครชอบก็ลองมาหาดูกันได้โอเคจัดไปโอเคไปเร็วไปเร็วคือไปเร็วไปเร็ว